เรียกได้ว่าคิวงานแน่นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ 315 วันคุณต่อทำไปแล้ว 500 วันเลยนะคะ สำหรับนักแสดงสุดฮอตคุณต่อ ธนภพค่ะ ที่ลุยทั้งงานละครงานอีเวนต์แบบรัวๆ โดยเจ้าตัวนะคะก็เผยว่าช่วงปีใหม่นี้ยังไม่ได้มี plan ไปเที่ยวเลย เพราะว่าต้องทำงานอยู่ และเป็นวันเกิดคุณแม่ด้วย เมื่อถามถึงความรักเจ้าตัวก็บอกว่าปกติดีทุกอย่างราบรื่น นอกจากนี้หนุ่มต่อยังได้บอกว่าปลื้มที่มีคนทักว่าหน้าเหมือนนักร้องนักแสดงเกาหลีชานฮี SF9 ค่ะ
คนทักเยอะไหม
คนทักเยอะไหม
องค์ชาย
มันโค
เยอะครับ
อ่ะเอารูปเปิดรูปโชว์ รูปนี้เหมือนไหมรูปเนี้ยอ่ะไปโชว์กับต่อให้ช่างภาพ insert อ่ะ
เอ้ย
คือเหมือนเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าฝากใส่รูปแล้วกัน <laughs> ไม่แต่ว่าไม่ได้กล้าจะเทียบพี่เขานะเอาพูดตรงๆหมายถึงว่า ขอบคุณแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ทักมา เพราะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ งงเหมือนกันว่าแท็กใคร จน อันเนี้ยแมสแน่นอน เพราะว่าไปถึงพี่ชายแท้ๆตัวเอง พี่ชายเปิดรูปว่าเฮ้ยต่อ เหมือนเลยอ่ะ มันก็ดูแบบดูดีเพราะว่า
ดูเป็นแมสเลย
พอไปดูอ่ะเขาไม่ได้แค่หน้าตาดี พี่เขาเล่นเก่งมากด้วย
เออ
ก็ จะติดตามต่อไปฮะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับ แต่ว่าเป็นพี่ๆนักแสดงด้วยกันเลย ที่แบบว่า เอ้ยเหมือนอะไรเงี้ย
แล้วเรามองเองว่าเหมือนไหมอ่ะ
เออเราแบบเราเหมือนกับเขาทุกมุมไหม
ผมว่าเขาหล่อกว่าแหละให้เขาเถอะ
ให้เขาเป็นแฝดพี่ได้ไหมเพราะว่าแบบทั้งหน้าตาดีเหมือนกันแสดงดีเหมือนกัน
คือ
เออความสามารถก็เหมือน
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าใครคิดว่าวันหนึ่งผมจะเก่งเท่าเขานะฮะ
กัน
ก็ขอฝากตัวเป็นน้องว่าง
มีโอกาสได้ถ่ายแบบกับฝาแฝดน้องเป็นไงบ้างเพราะจะลงปกปีหน้าใช่ป่ะของต่อ
ใช่ รู้สึกจะมกราปกมกราครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นไงบ้างครับ
คือตอนแรกที่เขาติดต่อมาก็คือรับสุดๆ เคลียร์สุดๆ
หรอ
ไม่แบบว่าเราคิดถึงน้องๆนาดาว
เออเออเออ
เอาตรงๆแบบว่าถ้ามีโปรเจกต์ไหนที่เราแบบได้กลับไป collab กันได้อะฮะ ผมก็แบบเปิดไฟแล้วยิ่งแบบได้เจอพีพีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ
ปีใหม่มี plan ไปเที่ยวไหนต่อปีนี้ ถามก่อนเลย
อยากจะขำคือ
เออ
ไม่มีครับ
จริงเหรอ
คิวแน่นใช่ไหม
จริงจริง
ไม่คือเดี๋ยวนี้
ต้องทำงานเหรอ
จริงๆผมตอบเหมือนเดิมทุกปีเลยนะ
อ่า
คือแม่ผมเกิดปีใหม่
อ๋อเออใช่เออจะลืมไปแล้วพี่ลืมไง เออ
ผมทำงานผมฝากพี่ชายครับ ฝากครอบครัวพาคุณแม่ไปเที่ยวทางภาคเหนือ แล้วก็อาจจะกลับมาตอนช่วงเขาดาวมาฉลองที่บ้าน อาจจะให้เวลาคุณแม่ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยัง มีงานอื่นๆ ที่ต้องทำด้วย ก็เลยปีนี้ขอเบรกก่อนเลย
คุณรู้ใจล่ะ
ก็ปกติดีครับ
เออ
แบบทุกอย่างก็ ราบรื่น stable ดี
อืม อืม stable อยู่
ใช่ใช่
แล้วช่วงปีใหม่บางทีเขาอาจจะอยากมี moment ที่แบบได้เฉลิมฉลองด้วยกันอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าด้วย base เรามันมีครอบครัวเป็น base ด้วยแหละครับ
อืม
พอเรามี plan กับครอบครัวเราอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แค่เรา
อ่า
แม้แต่คนอื่นเขาก็จะมี plan กับครอบครัวตัวเองเช่นกันเลยครับ
ก็เลยกลายไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรใช่ไหม
ไม่มี อันนี้ผมว่าเรื่องเทศกาลเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยพี่ แบบมันไม่ได้แปลว่า ปีใหม่เราจะต้องบินออกไปที่ไหนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วช่วง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ